ข้อดีและข้อควรระวังของการผ่อน 0% ค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นมากมายไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือผ่อน 0% ตามร้านค้าต่างๆ หรือแม้กระทั่งเชื่อไหมคะตอนนี้ใน Shopee Lazada เองก็มีเรื่องของการผ่อนค่ะ แล้วถ้าผ่อน 0% วันนี้เรามาดูกันว่าข้อดีข้อควรระวังมีอะไรบ้างค่ะ ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินก้อนโตในครั้งเดียว ส่งผลให้การตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่าย ทำให้ร้านค้าได้ยอดขายเพิ่มขึ้น แต่ในฐานะลูกค้าอย่างเราๆ ควรเลือกใช้ประโยชน์จากการผ่อน 0% ให้มากที่สุดค่ะ และหลีกเลี่ยงการผ่อนชำระที่อาจก่อให้เกิดโทษแก่ตัวเรา ข้อดีของการใช้โปรโมชั่นผ่อนชำระ 0% ไม่เสียดอกเบี้ยในการผ่อนชำระตามจำนวนงวดที่กำหนด สามารถเอาเงินที่ต้องจ่ายส่วนหนึ่งไปฝากประจำเพื่อได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นได้ก่อน หากเราต้องการซื้อสินค้าเพื่อมาใช้ประกอบอาชีพ หรือใช้ในการหารายได้ เราก็สามารถได้สินค้าและบริการมาใช้ทำงานหารายได้ก่อน เช่น ช่างภาพอาจจะซื้ออุปกรณ์ถ่ายภาพ เพื่อใช้ในการถ่ายงานที่กำลังจะมาถึง MC ต้องใช้บริการดูแลรักษารูปร่างหน้าตาที่คลินิกเสริมความงามเพื่อเตรียมตัวทำงานใหญ่ สามารถใช้กรณีฉุกเฉินที่อาจเตรียมเงินสดไม่ทัน เช่น การเจ็บป่วยที่ต้องเข้ารักษาโรงพยาบาล หรือการจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่ต้องสำรองจ่ายไปก่อน แล้วค่อยไปเบิกกับบริษัทประกันในภายหลัง บางครั้งการผ่อนชำระ 0% ผ่านบัตรหรือร้านค้าต่างๆ ให้โปรโมชั่นพิเศษมากมาย กว่าการซื้อด้วยเงินสดหรือรูดจ่ายเต็ม บางบัตรมีการให้คะแนนเอาไว้แลกเป็นของรางวัล หรือได้เงินคืนแคชแบ็กการใช้จ่ายด้วย มีประวัติเครดิตที่ดีในเครดิตบูโร หากผ่อนชำระตรงเวลาและตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด ข้อควรระวังในการใช้โปรโมชั่นผ่อนชำระ 0% ไม่ใช้จ่ายเกินกำลังของตัวเอง ก่อนซื้อสินค้าหรือบริการแบบเงินผ่อน ควรมั่นใจก่อนว่าเรามีเงินเพียงพอที่จะมาจ่ายคืนได้ตลอดระยะเวลา การผ่อนชำระ แต่หากสินค้าหรือบริการนั้นมีมูลค่าเกินกว่าที่เราจะจ่ายไหว เราก็ไม่ควรซื้อ ไม่ว่าจะซื้อด้วยเงินสดหรือผ่อนชำระก็ตาม อย่าลืมนึกถึงภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เราต้องจ่ายเป็นประจำทุกเดือนด้วย โดยไม่ต้องพิจารณาว่ารายได้ทั้งหมดที่มีควรต้องมีมากกว่ารายจ่ายทั้งหมดในแต่ละเดือน และเมื่อรวมกับค่างวดที่จะต้องผ่อนชำระในแต่ละเดือน ในการซื้อสินค้าหรือบริการในครั้งของเราแล้ว จะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินของเราในแต่ละเดือน ผลิตภัณฑ์ที่มีการผ่อนชำระถึงแม้ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่ไม่มีดอกเบี้ย แต่ถือเป็นสินเชื่อประเภทหนึ่ง ดังนั้นหากผิดนัดชำระ ชำระขั้นต่ำ หรือชำระไม่ตรงเวลา จะทำให้เราโดนคิดดอกเบี้ยในอัตราที่สูง และทำให้เรามีประวัติที่ไม่ดีในเครดิตบูโร ดังนั้นเราจำเป็นต้องผ่อนชำระเต็มจำนวนและตรงกำหนดเวลาในทุกๆงวด หากเรามีหนี้ที่ต้องผ่อนชำระค้างอยู่จำนวนมาก อาจทำให้เราขอสินเชื่อได้ยากขึ้น หรือได้วงเงินสินเชื่อที่น้อยลง ดังนั้นเราต้องวางแผนการซื้อสินค้าแบบผ่อนชำระให้ดี และก่อนที่จะยื่นขอสินเชื่ออื่นๆ เช่น กู้ซื้อบ้านหรือซื้อรถ เราไม่ควรเหลือการผ่อนชำระที่ค้างอยู่มากเกินไป จะเห็นได้ว่าการผ่อนชำระแม้ว่าจะเป็นโปรโมชั่น 0% ก็ตาม ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อควรระวัง ดังนั้นเราควรระมัดระวังไม่ใช้จ่ายเกินตัว และซื้อของเท่าที่จำเป็นให้เหมาะสมกับรายได้ของเรา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาด้านการเงินในอนาคต ที่สำคัญ การรู้จักเลือกใช้โปรโมชั่นผ่อน 0% ที่เกิดจากวางแผนและคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ย่อมสร้างประโยชน์แก่ผู้ใช้ได้มากกว่า และนี่นะคะก็คือเรื่องของการผ่อน 0% มีทั้งข้อดี มีทั้งข้อควรระวังนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ ข้อดีและข้อควรระวังการผ่อน 0% ค่ะ การใช้จ่ายอะไรก็ตามนะคะ เราต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ระมัดระวัง เราอาจจะเป็นหนี้หัวโตได้นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆสำหรับเรื่องของการเงิน เรื่องของ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money